ครับวันนี้เราก็จะมา พูดคุยกันเรื่องคาร์บูเรเตอร์นะครับ คาร์บูเรเตอร์ อันนี้จะเป็นคาร์บูเรเตอร์ของ Mio นะครับ Mio เป็นของ4จังหวะนะครับแต่เจ้าของ ไม่ชอบ อยากจะใส่ของ2จังหวะนะครับเราก็ถอดตัวนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็เราจะมาแปลงสายนะครับ แปลงสายแล้วก็ใส่ คาบู2จังหวะเข้าไปนะครับอันนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของ N-Pro หรือเปล่านะครับ แต่ดูๆแล้วน่าจะเป็นของ Dash เราจะเอาคาบู2จังหวะนะครับมาใส่ในรถ4จังหวะ Yamaha Mio นะครับ อันนี้เป็น Mio ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งกันนะครับ นี่ก็ได้ดัดแปลงสายแล้วก็ติดตั้ง เข้ากับคาบูตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะดัดแปลงสายโช้คกับลูกโช้คเข้ากับคาบูด้วยนะครับ จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ครับตอนนี้ก็ใส่ติดตั้งสายโช้คเข้ากับลูกโช้คเรียบร้อยครับก็คือตัวนี้ เป็นสายคันเร่งนะครับ แล้วก็ติดตั้งไปเรียบร้อยครับกับตัวรถนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาเติมเพิ่มพลังให้แบตนิดหนึ่งครับเพราะว่าแบต เหลือประมาณ 75% นะครับเราจะ เพิ่มพลังให้แบตให้เต็ม 100% นะครับโดยการชาร์จนะครับ ครับส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของหม้อกรองนะครับจะให้ดูนะครับโอ้โหมีแต่ขี้ดินขี้ฝุ่นนะครับ อย่างนี้ไม่ไหวนะครับขี้ดินขี้ฝุ่นเกลอะอย่างนี้นะครับ ให้เราล้างทำความสะอาดนะครับ ให้สะอาดหมดจดเลยนะครับแล้วก็ใช้ลมเป่าให้เรียบร้อยนะครับ ให้สะอาดเอี่ยมเลยนะครับอย่างนี้แล้วก็ ล้างให้ดี ใช้ปืนลมเป่าเลยนะครับให้เอี่ยมนะครับ เมื่อเราล้างได้เอี่ยมเสร็จแล้วเราก็ประกอบให้เรียบร้อย นะครับ เพราะว่าตอนที่คาบูซดอากาศเข้าไปจะได้ ซดอากาศที่บริสุทธิ์นะครับ จะได้ไม่มีขี้ดินขี้ฝุ่นเข้าไปปะปน ระหว่างอากาศกับน้ำมันนะครับ ให้เราใช้ปืนลมนะครับ เป่าทำความสะอาด ขี้ดินขี้ฝุ่นออกให้หมดนะครับ ให้สะอาดเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็มา เติม พลังให้แบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่รู้สึกว่าจะโหลดลงเหลือ 75% นะครับ เราก็จะทำการชาร์จให้เต็ม 100% เลยนะครับ แล้วก็จะทำการตรวจเช็ค มันเครื่องด้วยนะครับว่ามีหรือเปล่านะครับ ครับ จิ้มเข้าไปเลย โอ้คันนี้รู้สึกว่าน้ำมันเครื่องรู้สึกว่าจะพร่องมากเลยนะครับ ใสไม่เคยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยเนี่ย ขับอย่างเดียวนะครับ อย่างนี้อันตรายนะครับ ขี่อย่างเดียวไม่ เช็คตรวจ ถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะครับ อย่างนี้เครื่องพังแน่นอนนะครับ จะทำเครื่องดีมาขนาดไหนนะครับ ถ้าไม่มีน้ำมันเครื่องรอ ลื่นรอเลี้ยงชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ครับ รับประกันพัง นี่ต้องทำการ service ก่อนนะครับ ครับเมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาลองสตาร์ทดูนะครับว่าเป็นยังไง ไขกุญแจกันเลยสตาร์ท โอ้ ใช้ได้ครับใช้ได้ ปรับจูนนิดหน่อยครับเข้าที่เข้าทางนะครับ โดดแน่นอนโดดแน่นอน โอ้โหโดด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  เดี๋ยวปรับแต่งอีกนิดหน่อยครับปรับแต่งคาบูนิดหน่อยแล้วก็โอเคเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ